พิธีทำบุญวันสถาปนาครบรอบ 99 ปี โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์จังหวัดลพบุรี และทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครองคณะครูนักเรียน จัดงานเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบ 99 ปี โดยได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกวุฒิชัยคทาชีวะ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และเป็นประธานในพิธีเปิดวันสถาปนาโรงเรียน และนางราวัลดีเอม ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์นางสาวสวนีลิกุล ประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์พระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเป็นองค์อุปถัมภ์พระอธิการวิรัตอติวโร เจ้าอาวาสวัดธรรมเจดีย์ตำบลยุรายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายวรวิทย์วงศ์สุวรรณอดีตสมาชิกสภาจังหวัดลพบุรี ในฐานะประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเขตทหารและตำรวจ โดยมีนางสาวนงรักทุมาภา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ให้การต้อนรับ นอกจากการจัดงานวันสถาปนาโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ครบรอบ 99 ปีแล้ว ได้มีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาจากการศึกษาของโรงเรียน จัดจ้างบุคลากรที่ขาดแคลน ปรับปรุงสถานที่และภูมิทัศน์ เพื่อจัดทำแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน จัดซื้ออุปกรณ์สำคัญการเรียน การสอนที่ขาดแคลน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนระดับอนุบาลและประถมศึกษาของโรงเรียนได้ใช้ในการเรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรม ได้อย่างมีคุณภาพส่งผลต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อผู้เรียนอย่างยั่งยืนต่อไป โดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ดังต่อไปนี้ นางสาวผ่องศรีธราภูมิ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคประชาธิปัตย์ นายสดใสรุ่งโพทอง หรือสดใสโรจนวิชัย อดีตสมาชิกวุฒิสภา นายพรสิทธิ์ริมนุสนบรรณาธิการหนังสือพิมพ์พลเมือง นายพนัสทองแก้วบรรณาธิการข่าวและผู้อำนวยการลพบุรีโพสต์ทีวี นายสุรเดชแก้วไพ บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 สำหรับโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์นั้นเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2466 เป็นโรงเรียนประเภทในอำเภอจัดตั้งราชบุรุษชุ่มจันทรมระศึกษาธิการอำเภอเมืองลพบุรี ได้แต่งตั้งนายเหมาหรือบรรจงเป็นครูใหญ่ พระอธิการครามเทศนิยมเจ้าอาวาสเป็นผู้อุปการะโรงเรียนโดยใช้ศาลาการประเรียนของวัดธรรมเจดีย์เป็นสถานที่ศึกษาในปีพุทธศักราช 2482 พระอธิการเริ่มทองมีเป็นเจ้าอาวาสได้ริเริ่มกับนายเหมาหรือบรรจงครูใหญ่พร้อมด้วยชาวตำบลงิ้วรายช่วยกันก่อสร้างโรงเรียนเป็นเอกเทศขึ้นใหม่ตามแบบป.01 ของกระทรวงศึกษาธิการขนาดกว้าง 6x8 เมตรยาว 36 เมตรชนิด 4 ห้องเรียนใช้เป็นสถานศึกษาเรื่อยมา 10 กันยายน 2510 ได้เริ่มทำการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ก่อสร้างตามแบบป.01 ของกระทรวงศึกษาธิการขนาด 9.50 เมตรยาว 45 เมตรชนิด 5 ห้องเรียนดัดแปลงใต้ถุนสูงทำเป็น 2 ชั้นในวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2517 ทางราชการได้แต่งตั้งนายฉันจันทรกรมมาดำรงตำแหน่งครูใหญ่และเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 ได้แต่งตั้งให้นางสาวนงรักทุมาภามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์จนถึงปัจจุบันนี้นะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV Online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ก็มีงานบุญนะคะทำบุญครบรอบ 99 ปีของโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ครบรอบวันสถาปนานะคะ 24 เมษายนนะคะกำเนิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2466 ค่ะก็วันนี้มีทั้งทำบุญโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็มีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะนะคะคือ พัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนนะคะแล้วก็พัฒนาแหล่งเรียนรู้จัดจ้างบุคลากรที่ขาดแคลนนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคณะที่มาแดนไกลนะคะอันนี้จากอนุบาลตราดนะคะแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ของเรานะคะที่อยู่โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดด้วยกันค่ะแล้วก็เครือข่ายของเรานะคะที่ดำเนินการในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์เครือข่ายผู้ปกครองนะคะนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนนะคะของที่ ตำบลงิ้วลาย แล้วก็เครือข่ายของ ที่ผู้อำนวยการนะคะนงรักทุมาภาได้ไปเป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะคะ มีชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตทหารและตำรวจ ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี กลุ่มคนสวยนะคะ อนุบาล กลุ่มดอกนกยูงบานนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะคะ ตลอดจนผู้ปกครองนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ ก็งานนี้สำเร็จลุล่วงได้ก็ด้วยพวกเรานะคะ ร่วมมือร่วมใจกัน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ